แล้วครับท่านผู้ชมครับมาดูกันตรงนี้ครับกับกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่แม่ไม่กลัวบาปกันเลยทีเดียวชักอาวุธปืนข่มขู่พระในวัดนะครับอ้างว่าพระเนี่ยใช้หนังกระติกนะครับยิงก่อนนะครับแล้วก็เตือนพระเนี่ยมาเตือนนะครับว่าห้ามตกปลาในเขตอภัยทานนั่นเองครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสัก 17 นาฬิกาของวันนี้นะครับทางด้านสภ.บางศรีเมืองครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยได้นำตัวนะครับนายบอยอายุ 18 ปีนายเออายุ 17 ปีและก็นางสาวบีอายุ 18 ปีเดินทางไปที่วัดเฉลิมพระเกียรตินะครับในตำบล บางศรีเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเพื่อชี้จุดเกิดเหตุสืบเนื่องอย่างนี้ครับสืบเนื่องเมื่อวันที่ 6 มีนาคมเวลาประมาณสัก 20 นาฬิกาพระสุรินทร์นะครับอายุเนี่ย 62 ปีนะครับท่านเป็นพระลูกวัดของวัดเฉลิมพระเกียรติแล้วก็เข้าไปตักเตือนกับกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวหลังจากที่เข้ามาตกปลาในบริเวณท่าเรือนะครับริมน้ำภายในวัดทำให้นายบอยเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในกลุ่มนะครับและก็เกิดความไม่พอใจจึงได้ชักอาวุธปืนแบบแมกกาซีนสีดำออกมาข่มขู่ทำให้พระสุรินทร์เนี่ยกลัวนะครับแล้วก็เกรงว่าจะได้รับอันตรายจึงเดินเข้าไปแจ้งความที่สภ.บางศรีเมืองนะครับเพื่อที่จะตักเตือนกับกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวนะครับหลังจากการสอบถามนะครับพระสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นพระลูกวัดเนี่ยก็บอกอย่างนี้ครับว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาเนี่ยอยู่ที่ห้องและก็มีเด็กเนี่ยวิ่งมาบอกนะครับว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาตกปลาอยู่ในวัดอาตมาก็เลยเดินออกมาดูนะครับก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่น3คนแล้วก็บอกว่านะปล่อยปลาไปนะครับจากนั้นกลุ่มคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยก็ตะคอกนะครับใส่อาตมาแล้วก็แถมยังชักอาวุธปืนออกมาด้วยซึ่งอาตมาก็บอกไปแบบว่าอย่างใจเย็นๆหน่อยนะใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนะครับทางกลุ่มวัยรุ่นนะครับก็ยังได้เอะอะโวยวายบอกว่าใครอ่ะเอาหนังกระติกเนี่ยมายิงตนนะครับซึ่งอาตมาเองเนี่ยก็ถามไปว่าใครเลยเป็นคนยิงนะครับจากนั้นก็พาไปดูนะครับแต่ก็ไม่เจอนะครับถ้าเจอพระสุรินทร์เนี่ยครับก็จะจัดการให้นะครับก็ทำแหมเอากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่พอใจนะครับแล้วก็มาโกรธเคืองกับอาตมานะครับแล้วก็แหมถึงขั้นนะครับมโหโกธาจนกระทั่งต้องชักปืนขึ้นมาแล้วก็ขึ้นลำกล้องด้วยก่อนที่จะมีสายตรวจเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ตนเองก็ได้ตำหนิกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับแล้วก็บอกให้เก็บข้าวของไปสายตรวจนะครับเมื่อไปบอกกับอาตมานะว่าให้ไปแจ้งความนะครับเพื่อความปลอดภัยอาตมานะครับก็ไม่อยากจะ แหมนี่ต้องบอกนะน้ำใจของพระภิกษุสงฆ์นะครับเมื่อเด็กกระทำผิดนะครับก็ไม่อยากจะทำลายอนาคตของเด็กหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการจัดการแล้วนะครับสำหรับอาตมาก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ไม่อยากเอาเรื่องอะไรนะครับให้อภัยได้ก็ให้อภัยกันนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าอยากจะตักเตือนนะครับในสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็อยากจะเตือนสตินะครับเด็กๆเหล่านี้เพราะว่าภายในวัดนั้นคือเขตอภัยทานครับเอาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
เมื่อคืนนี้
ครับ
หลวงตาอยู่ที่ห้อง แล้วก็มีเด็กวิ่งไปบอกว่ามีเด็กมาตกปลาที่นี่ นี่หลวงตาก็เลยเดินออกมาจากกุฏิ
ครับ
ก็เดินมาทางเนี้ยมาหาเด็ก3คนนี้ ทีนี้ก็เลยเข้าไปถามเด็กว่าไอ้หนูปล่อยไปเถอะลูกก็บอกอย่างนี้เขาบอกให้ปล่อยไปเถอะลูกทีนี้เด็กก็แบบว่าแบบเด็กมันก็ใช้อารมณ์เนาะมันก็ตวาดหลวงตาเข้าไป
อืม อืม
พอตวาดเสร็จปุ๊บ หลวงตาก็คิดว่ามันไม่ใช่อะไรมันก็เลยชัก อาวุธออกมา มาข่มขู่หลวงตา หลวงตาก็บอกว่าให้มันใจเย็นๆแล้วค่อยๆคุยกัน ว่าใครเป็นคนยิงผมใครเป็นคนยิงผมก็ว่าใครเป็นคนยิงล่ะถ้าใครยิงแล้วเดี๋ยวหลวงตาจะพาไปดู
อืม
ว่าใครเป็นคนยิงแล้วเดี๋ยวถ้าเขาพาไปดูถ้าเขาเห็นตัวคนยิงจริง
อืม
หลวงตาก็จะจัดการให้เพราะในวัดนี้หลวงตามีสิทธิ์ทั้งหมดอยู่แล้ว
อืม
คือหลวงตาก็จะจัดการให้เขาว่าใครเป็นคนยิงเขาทำไม
ครับ
ไม่เดินมาบอกเขาดีๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไอ้ที่ว่ายิงหนังสติ๊กนี่ใครเป็นคนยิง
ไม่อันนี้ใครเป็นคนยิงเราไม่รู้อันนี้เด็กมันเพิ่งเข้าไปบอกหลวงตา
อืม อืม
อันนี้หลวงตาไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงก็ถึงได้ถามเขาว่าใครเป็นคนยิงหนู
อืม
ถ้าเขาบอกว่าเขาเห็นคนเป็นพระยิงก็บอกอ่ะไปนั่นเดินไปดูกัน ก็เลยบอกเด็กว่าไปเดินไปดูกันถ้าเด็กชี้ตัวได้ว่าคนพระองค์นี้เป็นคนยิงเองเพราะหลวงตาก็จะจัดการให้เขาว่าไปยิงเขาทำไมทำไมไม่เดินเข้ามาบอกเขาดีๆ
อืม ครับ
เพราะเด็กก็คนไทยคุยกันรู้เรื่อง
อืม
เราก็มาบอกเด็กดีๆก็ได้ว่าตรงนี้เขาไม่ให้ตกนะอะไรนะเราก็อธิบายเด็กฟังได้เพราะเด็กก็มีความเข้าใจแล้วเพราะเด็กก็นิติภาวะดี
ครับ ครับ
ทีนี้หลวงตาก็เลยมาถามเขาดีๆเขาโวยวายขึ้นมาแล้วเขาก็ชักอาวุธขึ้นมา
เขาเอาจากอาวุธมานี่เอามา
คือ เขาขึ้
ให้ดูเฉยๆหรือยังไง
นลำแล้วก็เขาก็ พอดีโยมเขามาช่วยพอดีไง
อืม
พอดีโยมเขาก็มาช่วยพอดีเขาก็เลยถามเด็กว่า มึงเป็นใครกูเป็นตำรวจโยมเขาเลยพูดอย่างนี้
อืม
มึงเป็นใครกูเป็นตำรวจมึงศาสนาพุทธหรือเปล่า
อืม
มึงทำกับพระแบบนี้ได้ยังไงเขาถามเด็ก แล้วเด็กมันก็เลยเอาปืนเก็บ ทางสายตรวจก็เลยว่า ทางที่ดี เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง
ครับ
ก็ให้เราไปแจ้งความไว้นิดนึง ว่าเรามีเหตุการณ์แบบนี้หลวงตาก็เลยไปแจ้งความที่โรงพัก แล้วแต่ทางตำรวจแกก็ มาดูให้
แล้วหลังจากนี้จะ ดำเนินการกับเด็กยังไงต่อ
ก็แล้วแต่
จะเอาผิดไหมหรือยังไง
หลวงตาแบบสงสารเขาเหมือนกันเนาะก็แบบว่าเด็กมันกำลังมีอนาคตเนาะเราก็ไม่อยากทำลายอนาคตเด็กกันเนาะมัน อยู่เงี้ยแล้วก็แล้วแต่ตำรวจเขา นั่นกันแล้วกันคือว่า หลวงตาเองไม่รู้จะว่าไงเอาเนาะ ก็คือว่าแล้วแต่ตำรวจเขาจัดการเอาเองกัน